แบบว่าฉันเหงาเกินไป จะให้ทำอย่างไร เธอถึงจะเชื่อกัน ว่าฉันไม่มีใคร ต่อให้เป็นนางฟ้า หรือเทพธิดา ฉันก็ยังคงรักแต่เธอ ไม่มีอะไร มาเปลี่ยนเราสองได้เลย มันจะรักอย่างนี้ตลอดไป ฉันรักเธอมากแค่ไหน เธอคงรู้แก่ใจ ใช่ไหมเธอ ฉันเป็นคนที่รักเธอมาก แต่ก็กลัวเพราะว่าฉันไม่มีตังค์เลย เธอบอกให้ฉันไปทำงาน เธอบอกให้ฉันต้องอดทน แล้วเธอก็นิ่งดูดายหรือไปทำงาน เธอนั้นเป็นผู้หญิงที่สาสวยมากเกินไป ทำเอาผู้ชายใจละลายมาหลายคน ฉันจะไม่ยอมให้เธอมาคุกคามทางจิตใจอีกแล้ว เราตัดขาดกันแล้ว ไม่มีเยื่อใยความเหงา สำหรับฉันมันเป็นแค่ภาพลวงตาเท่านั้น